สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jidapa Health อีกครั้งนะคะ วันนี้จะมาทำเกี่ยวกับเรื่องการทำให้ผิวบริเวณแขนแล้วก็นี่ค่ะ บริเวณข้อศอกด้านของเราหายด้านนะคะ ของนูก็คือนูทำบ่อยแล้วนะคะ ก็เลยมันไม่ค่อยมีอาการดำด้านเท่าไหร่ แต่ว่าอยากทำสูตรนี้ให้ดู จะได้รู้กันว่าสูตรที่ทำนี้ก็คือมันจะ ทำแบบไหนนะคะ เราไปทำกันเลยนะคะ อย่างแรก เราต้องล้างข้อศอกนี้ให้สะอาดก่อนนะคะ
ภารกิจนำทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเด
วันนี้หนูจะใช้วิธีการเอาผ้าชุบน้ำนะคะ มาล้าง แต่ว่าที่จริงคือเราจะต้องไปล้างกับสบู่ให้สะอาดนะคะ
ในนามมนุษย์กบ
ใช้ผ้าชุบน้ำค่ะ เช็ดเลย
ทั้งในและต่างประเทศ
ชุบให้สะอาดนะคะ
ทั้ง 13 ชีวิตที่ติดในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เช็ดเช็ดซุบ แล้ววันนี้หนูก็จะทั้งแขนนี้เลยนะคะ
ประสบความสำเร็จ
มาร์กไปทั้งแขน
ผลตามเป้าหมายสูงสุดที่ตั้ง
ก็เลยต้องเช็ดทั้งแขนเมื่อเช็ดเสร็จนะคะ
คนยังมีชีวิต
ก็จะใช้เกลือสปาค่ะ เกลือสปานี่คะเป็นสูตรที่หนูทำเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูสูตรก็
ภารกิจนี้ถือว่ามีความท้าทาย
สูตรอยู่ในคลิปด้านล่างนะคะ เดี๋ยวหนูจะใส่ไว้ให้นะคะ
ที่ถูก
ก็นี่ค่ะ เกลือสปาที่ทำใช้อยู่ทุกวันนะคะ
คนไทยทั้งประเทศ
ก็เอามาเล็กน้อย เพราะว่าเราเฉพาะแขน หลังจากล้างเสร็จก็เอาเกลือสปาค่ะขัด
เมื่อไหร่
เลยนะคะ เกลือสปาจะมีลักษณะประมาณนี้เหลืองๆนะคะ แล้วก็ทำเก็บไว้นะคะ ส่วนวิธีการทำใครอยากรู้ก็เดี๋ยวในคลิปเลยนะคะ จะมี
ภารกิจนี้
ขัดไปเลย
ฉลามขาวบนเกลียวคลื่นต้องเสียสละ
ผิวมันจะไม่เป็นสองสีนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้แบบนี้บ่อยๆ ยิ่งใช้ทั้งตัวนี่แบบ
เพื่อให้ปฏิบัติการช่วยชีวิตเด็กๆและโค้ชทั้ง
ผิวดีมาก
13
นี่ขัดให้พอเห็นเท่านั้นนะคะ
ความหวังที่พวกเขาต้องแบกรับอย่างหนักอึ้ง
เมื่อขัดเสร็จสมมุติว่าเสร็จแล้วนะคะ นี่คือแบบ
คือความเป็นความ
เราก็ไปล้างค่ะ
ทุกวินาที
แต่หนูจะใช้วิธีเช็ดเหมือนเดิมนะคะ แต่ที่จริงเราจะต้องไปล้างนะคะ ล้างให้มันสะอาด ฟอกด้วยสบู่นะคะ
และทางอากาศ
หนูจะใช้วิธีเดิมค่ะ เช็ด
คือกำลังรบขนาดเล็ก
นี่คือทำให้ดูนะคะ
และไม่ให้ข้าศึกรู้ตัว ภารกิจหลักของหน่วยซีลก็มีหลากหลายไม่ตายตัว
เช็ดค่ะ ให้สะอาด
การต่อต้านการก่อการร้ายสากลการปฏิบัติการด้าน
เมื่อเช็ดสะอาดเสร็จแล้วนะคะ
ทางเรือ
เราก็รอให้ผิวแห้ง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำครีมสำหรับพอกไม่ให้ข้อศอกนี้เราด้านนะคะ
อย่างการช่วยชีวิต
ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการทำครีมเพื่อมาร์คข้อศอกดำนะคะ อย่างแรกคือเลยก็คือใช้ผงธนาคารค่ะ 1 ช้อนชานะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำในปริมาณที่เยอะ มาร์คทั้งแขนเลยไม่ใช่มาร์คเฉพาะข้อศอกเราก็ใส่ผงธนาคารไปเยอะๆได้นะคะ แล้วก็ ยาสีฟันนะคะ ยาสีฟันสูตรไหนก็ได้ค่ะ 1 ช้อนเหมือนกันนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ บีบลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้การคนง่ายขึ้น ก็มะนาวส่วนนี้ก็เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวไว้สำหรับขัดค่ะ นี่ค่ะพอคนเข้ากันแล้วนะคะ เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาครีมนี้ไปขัดกันนะคะ ตรงข้อศอกที่ดำด้านนะคะ แล้วดูว่ามันจะเปลี่ยนสีไปได้ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนการทำอย่างอื่นเราก็มาดูกันเลยนะคะ มาถึงขั้นตอนการพอกนะคะ ก็เป็นครีมเมื่อกี้ที่เราทำไว้นะคะ
ช่วงชีวิตที่
นี่แล้วก็มะนาวที่เหลือไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะแรป
ร้ายที่อาจจะเกิด
สำหรับแรปนะคะ เดี๋ยวดูว่ามันมีไว้ทำไมนะคะ
ก่อการร้าย
อย่างแรกเลยเมื่อเราขัด
มาย
เรียบร้อยแล้วเราก็เอาครีมค่ะเมื่อกี้นะคะที่เราทำ
นักรบฉลามขาว
พอกเลยค่ะ
จึงได้ขึ้นชื่อ
แต่หนูขอทำทั้งแขนนะคะ เพราะส่วนใหญ่หนูจะทำทั้งแขน
หนักที่สุดในบรรดาหน่วยรบพิเศษของทุกเหล่าทัพ สัญลักษณ์ของหน่วยซีลยังสื่อถึงศักยภาพที่ผ่านการฝึกอย่างหนัก ราชา
ทำไปนะคะ นี่ค่ะ
คลื่นสื่อถึงความน่ากลัวของท้อง
ทาไปเลยนะคะ มันจะหนืดๆหน่อยนะคะ
ราชหมายถึง
เห็นไหมคะ
ชีพเพื่อชาติศาสนาและพระมหา
เราก็ใช้นี่ค่ะมะนาวเมื่อกี้นะคะ ขัด
ทั้งจิต
ให้เยอะเลยนะคะ ขัดบริเวณที่เราได้พอกไว้นะคะ สูตรนี้ไม่ใช่สูตรเฉพาะแค่แก้ข้อศอกดำด้านนะคะ แต่ว่าสามารถทำให้ผิวขาวได้เลยทั้งตัว มันจะใสๆนะคะ หมายถึงว่าขัดขี้ไคลเราออก ขัดสัก 3-5 นาทีนะคะ เมื่อขัดเสร็จนะคะ ก็เอาครีมที่เหลือมาพอกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
รูปแบบที่พวกเขาผ่านมาได้
นี่สมมติว่าหนูขัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาพอกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเมื่อเราพอกเสร็จนะคะ เราจะใช้แรปค่ะ
มีจิต
เหมือนแรปขนมเลย
เป็นซูเปอร์
<laughs> นี่ค่ะ
ใจของ
เราจะใช้แรปนะคะ
คนไทยทั้งประเทศ
พันค่ะ พันบริเวณที่เราต้องการ ตรงข้อศอกนี่ขอให้งอไว้นะคะ เพราะว่าไม่งั้น
ไว้
เดี๋ยวเราจะทำอย่างอื่นไม่ได้
และจะถูกบันทึก
นี่พันแล้วไว้อย่างนี้นะคะ
การช่วยชีวิตคนติดถ้ำสมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
พันไว้อย่างนี้ค่ะ สัก10 นาที เห็นไหมคะ ทำอย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้สัก10 นาทีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำตอนกลางคืนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่รำคาญหรือว่าอะไรก็พันทิ้งไว้ทั้งคืนเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าพอตื่นมาเราต้องบำรุงนะคะ เดี๋ยวขอสัก10 นาทีแล้วเดี๋ยวหนูจะมาให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงเอาละค่ะ10 นาทีผ่านไปแล้วนะคะ หนูก็จะมาแกะออก เมื่อ10 นาทีผ่านไปนะคะ ความรู้สึกเย็นที่มีต่อผิวมันก็จะหายไปแล้วก็แกะออกเลยค่ะ นี่ ครีมมันก็จะซึมเข้าไปในผิวแล้วนะคะ เห็นไหมคะ บริเวณที่นี้คือไม่ได้แรปนะคะ ส่วนบริเวณนี้คือแรป เห็นไหมคะ บริเวณที่แรปเนี่ยนะคะ ครีมมันจะซึมเข้าสู่ผิวได้ดีกว่า ส่วนบริเวณที่ไม่แรปเนี่ยนะคะ ครีมมันจะแห้งไปกับอากาศที่เราเจอนะคะ ถ้าแบบนั้นแรปดีกว่าค่ะ เห็นไหมคะ คือครีมมันไม่ระเหยไปไหนเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างออกค่ะ แต่นูใช้วิธีเดิมก็คือ เช็ดนะคะ เช็ดนะคะ ที่จริงต้องล้างออกนะคะ ย้ำเหมือนเดิมว่าต้องไปล้างออกให้สะอาดนะคะ หรือไปอาบน้ำเลยก็ได้นะคะทำก่อนอาบน้ำแล้วก็แนะนำว่าให้ทำเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะ มีกรด AHA จากมะนาวนะคะ แล้วก็ยาสีฟันมันจะเย็นๆนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้โดนแดด ถ้าเกิดทำแล้วอย่าไปโดนแดดเลยนะคะ นี่ข้างนี้ไม่ทำ นี่ทำข้างนี้นะคะ
เราก็กินขนมกับเพื่อนๆน้ำแข็งไม่กินอะไรเงี้ยเรากินเลย
ดูข้อศอกค่ะ ไม่ดำด้านเลยนะคะ สมมุติว่าเราอาบน้ำสะอาดแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องบำรุงนะคะ บำรุงด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ เราก็ทาไปค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ทาไปในระหว่างที่ผิวหมาดๆก็ทาได้เลยนะคะ ทาไปเห็นไหมคะ บริเวณที่เรามาร์กมันจะมีความแดงๆค่ะ ขี้ไข่หลุดดีมาก แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทิ้งให้แห้งสักพักหนึ่งแล้วก็เราก็เอาโลชั่นของเรานะคะ ทาได้เลย ดูค่ะ ดูข้อศอกดูใกล้ๆ
คุณกำลังมองหาหม้ออบลมร้อนที่มีประสิทธิภาพในการ
ความเนียนนะคะ เห็นไหมคะ
เมนู
ไม่ดำด้านเลยนะคะ และสามารถใช้ได้ทั้งตัวนะคะ
หาที่ไหนไม่ได้อีก
ข้อศอกข้อเข่าก้นก็ได้นะคะ แต่ที่ก้นนี้ก็คือแรปแบบยืนแล้วก็แรปแบบปิดมาทั้งด้านหน้าด้านหลัง <laughs> นี่ก็คือทำไอ้นี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมคะ ความละเอียดของผิว ก็ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้ แล้วก็ยังไงก็ฝากกด subscribe ช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีสูตรดีๆมาฝากอีกเหมือนเคยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ